เดี๋ยวเราขออนุญาตเจ้าของกระต๊อบนะครับ ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่านะครับ เห็นก่อกองไฟ อ๋อ มีเขาเรียกว่าอะไร ตะกร้าเนาะ ตะกร้า ไว้ใช้สำหรับในการบรรทุกของอะไร สัมภาระอะไรนะ เป้ตะกร้าหรือเปล่าครับ โอ้โห ครับเพื่อนๆ ผมก็ระหว่างทางครับ ก็แวะมาดู สะดุดตามากเลยครับ เป็นกระต๊อบนะครับ เขาเรียกว่าวิถีชีวิตของคนบนดอยครับ เขาก็จะทำการเกษตรด้วยการปลูกข้าวโพด ปลูก น่าจะเป็นข้าวป่ะครับ ตรงนู้นครับ ข้าวดอยป่ะ ประมาณนั้น กระต๊อบครับ ตรงนี้เขาทำสร้างเพิงกระต๊อบนะครับ ธรรมชาติมากๆ เลยครับเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังครับ ไม่มีเจ้าของอยู่นะครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนบนดอยนะครับ เขาก็จะทำไร่เกษตรกันเนาะ เกษตร เขาเรียกว่าเกษตรบนดอยนะครับ ปลูกข้าว ปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ พื้นที่ก็ตามสภาพนะครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับ โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยเพื่อนๆ จะแพนกล้องให้เพื่อนๆ ดูครับ ที่เพื่อนๆ เห็นน่ะ ผมว่าน่าจะเป็นข้าวนะ เขาปลูกข้าว ข้าวดอย นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นข้าวครับ อากาศตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ผมบอกเพื่อนๆ ได้เลยว่า อากาศมันหนาวครับ หนาวมากเลย วันนี้ก็วันที่ 26 26 นะครับผม 26 สิงหานะครับผม 2568 นะครับผม ช่วงนี้ฝนตกครับที่จังหวัดน่านครับ วันนี้ผมมีโอกาสที่เดินทางไปอำเภอบ่อเกลือนะครับผม ระหว่างทางนะครับ ระหว่างทางผมก็นะครับ นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับผม ว่าวิถีชีวิตนะครับผม วิถีชีวิตของคนบนดอยนะครับ ส่วนมากก็จะนี่ครับ ทำการเกษตรด้วยการปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าวเพื่อไว้กินนะครับ ปลูกข้าว โอ้โห บรรยากาศช่วงนี้ครับ บอกได้เลยว่าหนาวครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ มีพายุอะไร คากิ คาจิกิ อะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ หลังจากที่ว่าพายุวิภานะครับ ก็ออกไปแล้ว เข้ามาเจอพายุลูกนี้อีกครับผม คาจิกิ หรือว่าคาจิมิ ขอโทษนะครับผม คาอะไร คากิ คาอะไรเนี่ยนะ เพื่อนๆ เนาะ โอเค ช่วงนี้ก็ตกตลอดเลยครับผม ผมเดินทางมาจากอำเภอบ้านหลวงนะครับผม เดินทางมาจากอำเภอบ้านหลวง ผมมาตั้งแต่ตอนเช้าครับ มาตั้งแต่ประมาณสัก 6 โมงครึ่งครับ จากอำเภอบ้านหลวงนะครับ ก็เดินทางมาตรงมาเลยครับที่อำเภอบ่อเกลือครับ ว่าผมจะขึ้นไปช่วยพี่สาวที่รีสอร์ทที่อำเภอบ่อเกลือนะครับผม รีสอร์ทที่มีชื่อว่าอิ่มสุข ณ บ่อเกลือนั่นเองครับผม ระหว่างทางครับผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆครับ ได้ดูนะครับว่าบรรยากาศที่อำเภอบ่อเกลือครับ บนดอยครับ บรรยากาศดีมากๆครับเพื่อนๆ ก็เลยมาแวะตรงนี้นะครับผม มีกระต๊อบอยู่ครับ กระต๊อบข้างหลังนะครับ ริมทาง ด้วยความสงสัยนะครับว่าเขาปลูกอะไรกันข้างหลังกระต๊อบ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ นี่ปลูกต้นกล้วยนะครับผม นี่กล้วย มีกล้วย กล้วยบนดอยครับ ข้างล่างจะเป็นข้าวทั้งนั้นเลยครับผม ข้าวดอย โอเคครับ เราน่าจะเดินทางกันต่อนะครับ เดินทางกันต่อ เพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวมากเลยครับ ผมจะต้องเข้าห้องพักก่อนนะครับผม ที่อิ่มสุข ณ บ่อเกลือครับ ของพี่สาวนะครับ ว้าว นี่ครับ กระต๊อบ ไว้สำหรับพักนะครับ พักกลับจากการทำงานของคนบนดอยครับเนาะ ข้างในกระต๊อบนี่ก็จะมีของใช้ของเขานะครับ ประมาณนี้ครับ มีมอไซค์สองคัน ฮอนด้าเวฟ นี่ผมมาติดตาตรงนี้นะครับผม นี่จะเป็นตะกร้าอะไร คือว่าเป้ตะกร้าหรือเปล่าครับ เห็นนี่เขาจะไว้ในการสะพายนะครับ นี่ครับ แบกของ ดูแปลกตาไปอีกแบบครับ สำหรับคนบนดอยเขาใช้กันนะครับเนาะ แทนกระเป๋าเป้ ถ้าเป็นกระเป๋าอย่างนี้ก็เป็นกระเป๋าแบบใหม่ครับเนาะ แต่อันนี้คือเขาน่าจะสาน ใช้ไม้ไผ่สานนะครับผม ถักเป็นตะกร้า เป็นเป้แบกอย่างเงี้ย โอเคครับ คลิปนี้น่าจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับผม แนจีฮูครับผม เป็นช่องอีกช่องหนึ่ง ช่องน้องใหม่นะครับผม ก็เก็บแบบเขาเรียกว่าทำคลิปเกี่ยวกับทั่วไปนะครับ วิถีชีวิตตามชนบทนะครับผม ยังไงคลิปนี้ผมก็เอาไว้แค่นี้ครับผม ยังไงฝากซับสไครบ์ จะใครอะไรก็ว่ากันไปครับเนาะ ซับสไครบ์ ครับ กดติดตามนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ